ทำสี่สิ่งนี้เพื่อจะไม่ให้นะคะน้องๆหลายคนโดนตรวจสอบนะคะ อาจจะมีพี่ๆหลายคนที่ฟังครูอยู่ก็ได้นะคะ TikTok กับ Facebook ครูริชี่ไลฟ์ไปพร้อมกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เตรียมตั้งคำถามรอได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ จะมาขยี้นะคะว่าถ้าไม่อยากโดนตรวจสอบ สี่สิ่งที่คุณจะต้องมีจะต้องรู้นะคะและจะต้องทำ นะคุณจะต้องทำตามที่ครูริชี่บอก นะมีหลายคำถามเรื่องเงินฝาก สี่ร้อย ครั้งเงิน สอง ล้านมันเป็นยังไงนะคะ เงิน สามพัน ครั้งมันเป็นยังไงปปงเนี่ยจัดส่งให้กับสรรพากรอย่างไรนะคะ เมื่อสักครู่นี้ลูกศิษย์ก็โทรมาถามนะคะ เรื่องของปปงเรื่องของดอกเบี้ยเงินฝากจะโดนปปงหรือเปล่านะคะคำถามระหว่างที่ครูไลฟ์ถามครูริชี่มาได้เนาะนะคะ แล้วก็ใน Facebook นะคะก็ถามครูริชี่มาได้นะคะ ได้ยินเสียงครูริชี่ชัดเจนไหมนะคะ ถ้าชัดเจนกดถูกใจมาให้ครูนิดนึงนะคะว่าเสียงชัดเจนนะคะ วันนี้ครูอยู่ในวิวสวนนะคะ ก็มาพักผ่อนกับพี่มินโฮนะคะ แล้วก็จะต้องไลฟ์เรื่องนี้ให้ได้นะคะ นะเสียงเนาะเสียงได้ยินไหม
ได้ยินเสียงครูริชชี่ชัดเจนไหม
อ่าครูได้ยินเสียงตัวเองแล้ว
นะคะถ้าชัดเจน
<laughs> มีหลายคนนะคะที่โดน สี่ร้อย ครั้ง นะคะ มีหลายคนโดน สามพัน ครั้ง มีหลายคนโดน สอง ล้าน ใช่ป่ะนะคะ มีหลายคนโดนส่งให้ปปง ปปงเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยนะคะสรรพากรก็มาข้องเกี่ยวด้วยนะคะ แต่ไม่อยากให้ใครที่ฟังครูอยู่นะคะ จะต้องโดนตัดสินจากสรรพากรและปปง เพราะหลายคนครูเชื่อว่าหลายคนก็ขาวอยู่ในนั้นอาชีพขาว แต่หลายคนเนี่ยมีอาชีพเทามานานแล้วนะคะ แล้วโดนเล่นงานในสิ่งที่ เราไม่ทันระวังตัว ถ้าเทาหยุดได้หยุดนะคะ ฉะนั้นวันนี้เงิน สี่ร้อย ครั้งและเงิน สามพัน ครั้งต้องมาค่ะ แล้วก็เงินอีกหลายตัวเลขต้องมา แต่ครูจะมาขยี้ให้สี่ข้อ อยากรู้ไหม อยากรู้ไหมคะว่าเราควรจะหยุดสี่สิ่งนี้ควรจะหยุดยังไง แล้วก็ใช้สี่สิ่งนี้ในการหยุด ไม่ให้โดนตรวจสอบเงินฝากธนาคาร ข้อหนึ่งนะคะ คุณต้องรู้นะคะเราก็ต้องทำสิ่งนี้ ทำแบบนี้ไม่ผิดกฎหมายค่ะทุกคน อ่ะดูนะ เห็นไหม ทุกคนต้องหยุดการฝาก สี่ร้อย ครั้งค่ะ หยุดได้ป่ะ ไม่ผิดกฎหมายนะ ทำไมต้องหยุดนะคะ ถ้าน้องๆไม่หยุด สิ้นปีนี้นะคะ สิ้นปี หกหก นะคะ เดี๋ยวระบบธนาคารจะจะส่งข้อมูลเราให้กับสรรพากร คือแบงก์อะไรอยู่ เออ แบงก์กสิกรเนาะ ไม่ใช่กสิกรที่เดียวที่ต้องส่งข้อมูลให้สรรพากรนะคะ ทุกแบงก์ค่ะ ชัดเจนนะคะชัดเจนไหม TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ หยุด สี่ร้อย ครั้ง หนักเลย ความหมายคืออะไรอ่ะอธิบายนะคะ น้องๆจะได้รู้ว่า เออ เราควรจะทำสี่สิ่งนี้ ครูให้ตัวเลือกสี่ข้อ น้องๆเลือกข้อไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆไม่อยากให้ทางธนาคารจัดส่งข้อมูลของพวกเรานะคะ ให้กับทางสรรพากรและปปงสองหน่วยงานเลยนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องข้อมูลเงินฝากของเรานะคะ น้องๆต้องทำตามที่ครูริชี่บอกอยู่สี่เลยครั้งอธิบายเนาะดังต่อไปนี้นะคะ ความหมายคือว่าการที่เรามีเงินฝาก ตั้งแต่มกราคมปีหกหกจนถึงวันนี้น้องๆไปตรวจดู statement นะคะว่าเคลื่อนไหวอยู่ที่กี่ครั้งแล้วถ้าน้องๆมีเกณฑ์เคลื่อนไหวใกล้ถึงสี่ร้อยครั้งน้องๆต้องหยุดเคลื่อนไหวแบงค์นี้ค่ะ ชัดเจนไหมฝากอย่างเดียว เพราะว่าการที่เรามีเงินฝากลูก ธนาคารมีความจำเป็นนะคะต้องทำตามหน้าที่ค่ะจัดส่งข้อมูลให้กับสรรพากรก่อนเลย นะคะถ้าเกิดน้องๆไม่หยุดลูกน้องๆมีเกณฑ์โดนจัดส่งให้กับสรรพากร มีใครอยากจะไม่หยุดข้อนี้เปล่า ถ้าไม่หยุดข้อนี้เดี๋ยวฟังต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าน้องๆจะไปหยุด ข้อไหนนะคะถ้าเกิดน้องๆไม่ทำในข้อแรก ถ้าเกิดน้องๆยังเคลื่อนไหวการฝากอยู่ที่สี่ร้อยครั้งน้องๆมีเกณฑ์อย่างสูง โดนธนาคารจัดส่งข้อมูลให้กับสรรพากรวันนี้ครูมาขยี้ข้อหนึ่งในเรื่องของสรรพากรก่อนเลยนะคะหลายคนอยากจะฟังอีกข้อหนึ่งว่าเราควรจะไปหยุดข้อไหนดีถึงไม่ให้ธนาคารจัดส่งข้อมูลให้กับสรรพากรนะคะข้อสองเนาะเป็นอย่างนี้นะคะตรงนี้เลยค่ะหยุดฝากเกินสองล้านทุกคนนะคะเกินสองล้านน้องๆยังไม่สามารถหยุดได้ลูกน้องๆจะโดนตรวจสอบแต่ถ้าเกิดน้องๆไม่อยากโดนตรวจสอบลูกน้องๆต้องหยุดการเคลื่อนไหวมีเงินเข้ามาเกินสองล้านค่ะหยุดโดยการทำอะไรลูกปิดบัญชีใช่ไหมอย่างที่ถามครูดิชี่เข้ามาเนาะ ถ้าหนูเกินแล้วลูก ยังไงสิ้นปีนี้โดนจัดส่งแน่นอนครูพูดแบบไม่หลอกเลยสิ้นปีนี้น้องๆโดนจัดส่งลูกเอานะวันนี้เนาะมันเกินสี่ร้อยครั้งและเกินสองล้านนะคะสิ้นปีนี้น้องๆโดนจัดส่งลูกถึงแม้ว่าวันนี้เราจะ walk in เข้าไปหาแบงค์แล้วหยุดการเคลื่อนไหวเงินในบัญชีนี้หรือสั่งโค้ดบัญชีไปเลย close account เนาะ ปิดบัญชีแล้วยังไม่รอดลูกเนื่องจากอดีตที่ผ่านมามันเคลื่อนไหวอยู่ที่สองล้านเกินสองล้านพอดีนะคะสิ้นปีนี้โดนจัดส่งสำหรับเงินฝากสี่ร้อยครั้งและเงินสองล้านเกณฑ์ข้อหนึ่งข้อสองไปคู่กันเสมอนะคะลูกถ้าน้องๆไม่อยากโดนตรวจสอบในข้อหนึ่งและข้อสองต้องหยุดการฝากสี่ร้อยครั้งและหยุดการฝากเงินเกินสองล้านค่ะต้องหยุดทันทีนะคะถ้าไม่หยุดน้องๆโดนตรวจสอบเมื่อวานนี้มันถึงไปแล้ววันนี้หนูหยุดหนูจะโดนไหมโดนลูกเพราะว่าเมื่อวานนี้มันจะต้องไปเก็บผลเมื่อสิ้นปียกตัวอย่างเนาะกสิกรเนี่ยเดี๋ยวจะรอประเมินผลเราเนาะแล้วจัดส่งให้กับสรรพากรนะคะวันที่หนึ่งมกราคมปีหกเจ็ดเป็นต้นไปฉะนั้นวันนี้ใครเคลื่อนไหวเงินเกินไปแล้วเดี๋ยวจะให้เทคนิคข้อสี่ไว้อดใจรอเนาะว่าข้อสี่ที่ครูจะให้ ถ้าสำหรับคนที่เกินจริงๆนะคะจะทำยังไงดีแต่ว่าคนที่ไม่เกินลูกน้องๆต้องหยุดเนาะหยุดเคลื่อนไหวนะคะ หยุดได้ไม่ผิดกฎหมายแล้วค่ะครูใครจะมาว่าอะไรลูกใครจะมาว่าอะไรเรานะคะในเมื่อสิทธิ์ พี ดี พี เอ เนาะข้อมูลส่วนบุคคลเป็นข้อมูลของเราลูกนะคะเราไม่อยากให้ใครตรวจสอบลูกเราก็หยุดสิ่งนั้น อืม หลายคนเลือกไปเกี่ยบัญชีธนาคารป่ะ โดยการไปเปิดหลายๆธนาคารเป้า เลือกได้เปล่าทำแบบนั้นได้เปล่าผิดอะไรไหมไม่ผิดลูกไปทำได้เลยแต่ ก็อยากเตือนเนาะอย่างน้องคนที่ถามมาว่า หนึ่งพัน ครั้งครูมีโอกาสโดนเปล่า หนึ่งพัน ครั้งมีโอกาสโดนจากอาชีพที่หนูทำลูกถ้าเกิดหนูมีการขายหน้าร้านเปิดโล่งแจ้งแบบเนี้ย อย่างเงี้ยเลยเนาะเปิดอย่างนี้เนาะแล้วสรรพากรมาเยือนถึงแม้เงินฝากไม่ถึงสองล้านบาทแต่มีเงินเข้าสี่ร้อยครั้งธนาคารที่หนูเคลื่อนไหวไม่จัดส่งลูกแต่ด้วยอาชีพลูกหนูจะโดนประเมินภาษีจากอาชีพที่น้องๆทำแต่วันนี้ให้ตัวช่วยว่าคนที่มีการเคลื่อนไหวเงินใครไปเช็ค statement ดูแล้วบ้างแล้วไม่ถึงสี่ร้อยครั้งไม่ถึงสองล้านลูกหนูยังมีโอกาสรอด จากที่ธนาคารจัดส่งข้อมูลให้กับสรรพากรแต่ด้วยความที่น้องๆบางคนไม่รอดเนื่องจากมีอาชีพแอบแฝง บางคนสรรพากรลงพื้นที่บางคนสรรพากรตรวจทั้งใน TikTok ในเฟซเพจขายของนะคะเจาะตรวจเราเนาะนะคะมีโอกาสจาก ที่เรามีอาชีพลูกไปโดนประเมินภาษีตรงนั้นถามว่าพอธนาคารไม่จัดส่งลูก หนูมีโอกาสรอดไหมก็มีโอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะแต่ว่าสามารถที่จะประเมินภาษีหนูจากอาชีพที่หนูทำได้ลูก อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ยังรอด ไม่ให้เขาตรวจสอบเรานะถามว่ามีอาชีพสโลแกนครูริชี่ว่าไงนะ มีอาชีพการยื่นเสียภาษีคือทางรอดไม่ใช่ทางออกข้อสามหยุดฝาก สามพัน ครั้งทุกคนการมีเงินฝาก นะคะตั้งแต่มกราคมปีหกหกจนถึงวันนี้ ใครมีเงินฝากมีการรับโอนเงินจากชาวบ้านชาวช่องหรือว่าตัวเราเองฝากเงินให้กับตัวเองโยกเงินจากบัญชีหนึ่งมาแบงก์หนึ่งญาติพี่น้องโอนตังให้เราเราไปกู้เงินจากชาวบ้านมานะคะเราเล่นเทรดเล่นเทาเล่นหุ้นอะไรของเราแล้วแต่เนาะทำให้เงินในบัญชีเราเคลื่อนไหวนะคะณวันนี้ถึง สามพัน ครั้งสิ้นปีนี้หนูนั่งรอได้เลยธนาคารจัดส่งข้อมูลพวกหนูให้กับทางสรรพากรแน่นอนค่ะใครไม่อยากโดนจัดส่งต้องหยุดการเคลื่อนไหวเงินบัญชีลูกไปเช็ค statement ดูถ้าถึง สามพัน ครั้งหรือปิ่มๆจะถึงแล้วหนูต้องหยุดลูกเพราะเกณฑ์ข้อนี้ไม่สนใจจำนวนเงินนะไม่สนใจว่าน้องๆจะมีสองล้านหรือเปล่าใน statement นี้ ไปดูมาแล้วอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ครั้ง ต่อหนึ่งเลขที่บัญชีก่อนเลยยังไม่ได้เอามาบวกกันสักการเลขที่บัญชีหนึ่งนะคะ น้องๆมีเกณฑ์สูงที่จะโดนธนาคารจัดส่ง น้องๆมีเกณฑ์จะโดนตรวจสอบในวันข้างหน้าถ้าน้องๆไม่อยากให้ธนาคารจัดส่ง น้องๆไปเช็ค statement จนถึงณวันนี้แล้วดูซิอยู่ที่กี่ครั้งจำนวนฝากหรือเงินเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามพัน ครั้งน้องๆจะโดนจัดส่งให้สรรพากรถ้าไม่อยากตกเกณฑ์ข้อนี้ต้องหยุดบัญชีนี้ทันทีไปใช้บัญชีอื่นเอาที่ปลอดภัยที่สุดไปใช้อีกบัญชีหนึ่งนะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากแนะนำผิดกฎหมายเปล่า ไม่มีผิดกฎหมาย ไม่มีค่ะ เพราะว่าการที่เราจะผิดกฎหมายในการที่เราหยุดการฝากเงินของตัวเราเองอะไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย ใครๆก็ทำกัน ไม่ใช่เรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษี หลีกเลี่ยงภาษีเป็นอีกเรื่องนึงไปขยี้ข้อสี่นะคะ เพราะว่าข้อนี้สำคัญ เป็นครูเขาไม่พูดข้อนี้ไม่ได้ น้องๆต้องหยุดแบบนี้แล้วน้องๆจะรอดการโดนตรวจสอบจากสรรพากร ถ้าไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวเงินฝากได้ เนื่องจาก เมื่อวานนี้มันเพิ่งจะถึงสองล้านไปเองครู เพิ่งจะถึงสิบล้านไปเอง วันนี้มีเงินเข้ามาเกินสี่ร้อยครั้งและเกิน สามพัน ครั้งด้วยครู หนูหยุดไม่ทัน หนูไปปิดบัญชีก็ไปปิดแล้ว หนูคิดว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้ธนาคารจัดส่งแน่นอน หนูควรทำอะไรดี ต้องทำข้อสี่นี้สำคัญนะคะ ยื่นเสียภาษีลูกถ้าหนูหยุดไม่ได้ คำตอบสำหรับการหยุดการโดนตรวจสอบน้องๆต้องมีสี่สิ่ง นะคะสิ่งแรก น้องๆหยุดฝากสี่ร้อยครั้งลูก โอ้โหครูหยุดไม่ไหวอะเพราะว่าตอนนี้มันเกินสี่ร้อยครั้งแล้ว หยุดฝากเกินสองล้านครูคะหนูหยุดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็เกินเยอะอะยังไงอะยังไงลูกค้าก็โอนอะแล้วหนูก็ไปเปิดบัญชีไม่ทันอะมีแค่แบงค์เดียว หยุดฝาก สามพัน ครั้งลูก ครูคะหยุดไม่ได้ครูอ่ะแต่ ยื่นเสียภาษีได้นี่ ถ้าเกิดคุณหยุดในข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไม่ได้ คุณยื่นเสียภาษีได้จากอาชีพที่คุณทำภาษีเป็นศูนย์ ภาษีเป็นพันภาษีเป็นร้อยภาษีเป็นหมื่นมันหลากหลายเรื่องราวมาปรึกษาได้นะคะบอกไว้เลยว่าครูจะคิดคำนวณเสียภาษีให้ก่อนทุกท่านและเป็นคนพายื่นเสียภาษีเองกับมือ วิธีที่ครูจะพายื่นเสียภาษียื่นยังไงรู้ป่ะมีหลายคนถาม พายื่นทางออนไลน์ ไม่ต้องเอาหน้าสวยๆแล้วไปหาสรรพากรลูกไม่ต้องย่องไปหาใคร ยื่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กทางออนไลน์ได้นะคะครู สอนลูกศิษย์ต่างประเทศยื่นเสียภาษีข้ามแดนยังไงลูกศิษย์อยู่เยอรมันกับอยู่เกาหลีครูริชชี่นั่งอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพอยากรู้ไหมครูริชชี่พาลูกศิษย์ยื่นเสียภาษียังไงและสอนลูกศิษย์ยื่นสอนลูกศิษย์ว่ายน้ำเป็นไม่ต้องมาจ่ายค่าคอร์สครูทุกปีจ่ายค่าคอร์สครูแค่หนึ่งครั้ง แล้วครูจะแถมฟรีคอร์สออนไลน์ให้ทบทวนดีเปล่าและ สอนให้ว่ายน้ำเป็นดังต่อไปนี้นี่นี่นี่คือสิ่งที่ครูคุยกับลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศ นะคะคุยยังไงนะคะ คุยแบบนี้ค่ะ e-filing ค่ะพาลูกศิษย์ยื่นภาษีทางอินเทอร์เน็ต ลูกศิษย์อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วบางคนอยู่เยอรมันอยู่เกาหลีให้ครูริชี่พายื่นเสียภาษีให้ครูริชี่พายื่นเสียภาษีทางอินเทอร์เน็ตค่ะ คุยไปด้วยแล้วก็พากันยื่นเสียภาษีสอนให้ลูกศิษย์ยื่นเสียภาษีให้เป็นไม่ต้องเอาหน้าไปหาสรรพากรหลายคนตื่นเต้นเจอสรรพากรแล้วตกใจ